เอ้า ไม่โทษครับ พี่บอย พี่บอยมาแล้ว วันนี้ไวกับเรา <laughs> เพราะแกขับมอไซค์อะ เละเลย เอาของไปเก็บก่อนก็ได้ แล้วผมนั่งไหนอะคันนี้เหรอ
ว10มาเริ่มว10หน้าตลาดบางซ่อนครับเหตุว40ช่วงนี้นำบาดเจ็บหญิง1รายครับ25รพชิระครับรบกวนกรุงเทพประสานเอราวัณแจ้งยาวชิระด้วยเปลี่ยน
บางโพ006ขอว3เริ่มว 10หน้าตลาดบางซ่อนยานพาหนะชนิดใด
เฟรม
เป็นรถ นั่งส่วนบุคคล 2คันครับจุดว10กัน2คันนะกรุงเทพ
นั่งสุคน เฟรมไปชิระนะพี่เฟรมมันนั่งเก้า
ส่งตามสิทธิ์หรืออะไรเป็น
ตามสิทธิ์ครับกรุงเทพ
หญิงหรือชาย
หญิง
บางโพเป็นหญิงเปลี่ยน ของพี่เป็นชายอะ
เดี๋ยวกูแจ้งเอง
แสดงว่ามีมากกว่าหนึ่งคนถูกต้องหรือไม่
ใคร
ถูกต้องเปลี่ยนบาดเจ็บ2รายครับอีก1รายเป็นชายครับกู้ภัยเตาปูนกำลังให้การช่วยเหลืออยู่เปลี่ยน
พี่อีกคนไปส่งไหนครับ
ฮะ
เดี๋ยวผมไปก่อนเลย
อีกคนไปส่งไหน
นั่งเก้ายืมแจ้งก่อนดิ
เดี๋ยวรอหนึ่ง
ว13ที่ต่อได้ขณะนี้เป็น
เดี๋ยวเฟรมแจ้งเลยเดี๋ยวพี่ไปแจ้ง
ไป30863เปลี่ยน
ตามพยาบาลจากกรุงเทพเป็น เอราวัณจากกรุงเทพเป็น
มีญาติมีอะไรไหมโทรหาญาติยัง
เอราวัณจากกรุงเทพเป็น เอราวัณว40หน้าตลาดบางซ่อนด้านถนนกรุงเทพนนทบุรี
อีกคนไปพระนั่งเกล้านะ
นั่งส่วนบุคคล2คันผู้บาดเจ็บ2 ราย
โอเค
หญิง1รายบางโพ016 นำส่งรพวชิระตามสิทธิ์
ดิม วัดแซดน้องวัดแซดวัดอันนี้ให้หน่อย
ว 13 086 665 5413 086 665 5413 บางโพ016แจ้งร้องขอให้ประสานรพวชิระเป็น
และจดไว้หรือถ่ายรูปไว้พี่ก็ได้ ไอ้วัดทรายอ่ะ
ทราบศูนย์เอวันรับทราบบางโพ0 6 113ด้วยเป็น
ทราบสองข้อความเป็น
บางโพ06 โลก10หน้าตลาดบางซ่อนถนนกรุงเทพนนทบุรี รถยนต์นั่งส่วนบุคคล2คันบาดเจ็บหญิง1รายนำไป5รพวชิระ ส่วนผู้บาดเจ็บชาย1รายอาสาสมัครปูอยู่ไว้การช่วยเหลือประเทศ0146
อ่ะแจ้งกะลีแล้ว เอาดิ เอาบาดเจ็บน้ำหนึ่งล้านเนี่ย
พี่แจ้งว่า10แล้วใช่ไหม
เออแจ้งเร็ว10ได้เลยเขารู้เอารหัสเองด้วยได้รู้
ชลีชิระ80 R33 ชลีชิระ80 R33
หมดวะ
ไม่ติด
อยู่เสียงแล้ว
พร้อมกระอาสาสมัครรับดีแล้ว10สูงจริง
โชคชัย 011เป็น
เร็ว10สูงจริงอาสาสมัครว4เคียง5แยกลาดพร้าวมุ่งหน้ารัชโยธินตสว
เมื่อกี้อะไรนะพี่บางซ่อนใช่ไหม
เออหน้าตลาดบางซ่อน
ตลาดบางซ่อน
นั่งสุด
เราจะได้299 15ตสว 40
นั่งบุคคล
เออสองคัน
115ตสว40 5แยกลาดพร้าวฝั่งมุ่งหน้ารัชโยธินอาสาสมัครยามนาลกู้ภัยรับผู้บาดเจ็บด้วยเปลี่ยน
ครับสวัสดีครับ ครับผม ขอบัตรหน่อยประชาชนหน่อย
กรณีผู้บาดเจ็บชายมีการให้การช่วยเหลือ
ผู้ป่วย
อาสาสมัครยามานะรถ
เบื้องต้น
ผู้
กู้ภัย
อะไร
รับบาดเจ็บ
รถนอนพยาบาล
หรือไม่
ครับวัย10 เป็นผู้หญิงครับ
มีว 4ให้เคียง 5แยกลาดพร้าว5แยกลาดพร้าวตสว40เลย
ใช่ครับ ผู้ชายก็ยังถามตอบรู้เรื่องครับแต่ผู้หญิงก็เริ่มไม่ค่อยรู้เรื่องอะเบอร์ไม่แน่ใจว่ามีอาการเมาร่วมด้วยหรือเปล่าครับ
ชลีชิระ 80 R33
เทพทราบยามานะเป็น
มีอาการแน่นที่หน้าอกครับจุกที่หน้าอกครับน่าจะเป็นถุงลมกระแทกครับ ใช่ครับ บาดแผลเท่าที่เห็นยังไม่มีครับมีแค่แน่นหน้าอกอย่างเดียวครับแน่นหน้าอกแบบจุกเลยครับ
โชคชัย 011 โชคชัย011 โล10ภายในซอยลาดพร้าววังหิน 30ภายในซอยลาดพร้าววังหิน 30จักรยานยนต์เสียหลักพลิกคว่ำ
มีครับมีครับ เลข 13หลัก 11002
จักรยานยนต์เสียหลักพลิกคว่ำบาดเจ็บหญิง1ราย
เกิด
เปลี่ยนยังไม่ได้รับแจ้งประเด็น
10 วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2545ครับ
นั่งบุคคลสองคัน
ครับ
ชลีชิระ80 R33
อาสมัครมีวสีเคียง3แยกเบญจมาศภายในซอยสามัคคีตสว 40 ประเด็น
ได้ครับผมเบื้องต้นผมเช็คสิทธิ์เขา อยู่วชิระไงครับก็เลยจะให้แจ้ง
อาสาสมัครยามานะรถกู้ภัยรถนอนพยาบาลมีวสีเคียง3แยกเบญจมาศภายในซอยสามัคคีตสว 40ผู้บาดเจ็บ
ได้ครับ ครับขอบคุณครับ บอกพี่มันไม่ถึงว่ะ
ยังแจ้งไม่ถึงเลยพี่
ติดกรุงเทพ 0148
นั่งบุคคลสองคันใช่ไหม
นั่งคนสองคัน
ไฟบางเขน
เออน่ะเหมือนกันนะ
นั่งบุคคลกับกระบะ
อยู่ระหว่างดำเนินการให้วอสู่สักครู่ประเด็น
พญาไท1ศรีอยุธยาเชิญทางตำรวจพญาไทว40ผู้บาดเจ็บ
พิมพ์ถ่ายแบบเอาเลยอะ
ชลีชิระ80 533
จิระ85 33ประเด็น
พร้อมวชิระ2822กู้ภัยเตาแก้ไขกู้ภัยบางโพ016เลิกว10กรณีว40ตลาดบางซ่อน นั่งบุคคลกับกระบะ กู้ภัยบางโพ016รับดำเนินการหญิงหนึ่งราย หญิงหนึ่งรายนำ25รพวชิระ
เจ็บชายสองราย
เนี่ยครับ
ขอทราบหน้าถนนหน่อย
15 33คณะอาสาสมัครเรือ10จุดเหตุว40ใกล้เคียงตลาดบางซ่อน จักรยานยนต์ รถยนต์นั่งส่วนบุคคลว 40 รถยนต์กระบะบาดเจ็บ 2 คนอยู่ระหว่างการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนำสีร่วมที่โรงพยาบาล
ทราบจักร 002 จักร 002 เรื่อง 19แยก
อีกหนึ่งรายกู้ภัยเตาปูน 014อ่ะ
ความบาดในจุดเหตุว 00 0150
ไม่รู้ว่าที่ไหนวะ
พระนั่งเกล้า
บอกชาลีไปเลย
ชลีเพิ่มเติมกรณีตลาดบางซ่อนอีกหนึ่งรายเป็นชายหนึ่งราย
จักรยานยนต์ว 40 รถยนต์กระบะผู้บาดเจ็บ2 ราย
ชายหนึ่งรายกู้ภัยเตาปูน
ผู้บาดเจ็บ 2รายเป็นชาย 1รายหญิง 1ราย
014 นำ 25 รพพระนั่งเกล้าเป็น
ชาย1รายหญิง1ราย จักรวาล002นำ5รพกลาง
นี่หรือเปล่าเนี่ย
เลข 0150
เรือตะปูน014
เอราวัณเป็น
ใช่ไหม ใช่เลยเนี่ย ตรงไหน
เดี๋ยวพี่จะตามไปด้วยน้องมันบอกว่ามันไหวเดี๋ยวมันจะไปดูแฟนไม่ไปโรงพยาบาล
อ๋อ โอเค
เอาไม่ไปโรงพยาบาล
2 ห้อง 013ประเด็น
แม่ปล่อยไป เปลี่ยนใจไปโรงพยาบาลแล้ว
ก็แค่เราหญิงหนึ่งราย
เป็นหน้าถนนพหลถูกต้อง ทราบบางเขน014รับแจ้งว่าว15เหตุว40หน้าราบ11ถนนโยธิน อาสา2ห้องมีหรือไม่ว4ร่วมหน69ว40ผู้บาดเจ็บเป็น
บานเลยเหตุเต็มตัวเลยเนี่ย น้ำมันแล้วหมดเดี๋ยวเติมมันแล้วไหม
อาสาสมัครกู้ภัยที่4ใกล้เคียงซอยพหลโยธิน 69ภายในซอยพหลโยธิน69ว4สุดซอยว40ผู้บาดเจ็บ
0ประเด็น
นี่เราประสานแล้วส่งให้เลย
เป็น
210ประเด็น
ผ้าห่มของเรานะเดี๋ยวค่อยเอาคืน
15ต่อสว40ใกล้เคียงเข้า
อาสาสมัคร
ไป
เบญจมาศ 0154
กู้ภัยอาสาสมัครกู้ภัยที่4ใกล้เคียงซอยพหลโยธิน69ว4สุดซอยว
มาที่ 4ประเด็น
40ผู้บาดเจ็บ08421311
ยืนยันยังไม่มีแสดงว10ประเด็น35ชลีเทพ015 ประเด็น
ไหวไหมข้างหลังนะ
ลีชิระ80 533
บางโพ015ประเด็น ไปบางโพ015 15 5แยกลาดพร้าวตรวจสอบว40 ชลีกรุงเทพ015
และอีกคนหนึ่ง อันนั้นแฟนเขาใช่ไหม
เขาไม่ไปโรงพยาบาล เขาไปดูแฟน
อ้าวแล้วไม่นั่งคันนี้มาด้วย
เหมือนว่าตอนแรกจะไปพนังกล้าแต่เปลี่ยนใจ
อ๋อ
43แยกเบญจมาเบสิกนครนนท์115ที่หมาย0155
สวัสดีชิระ80 533
1533ประเด็น
เพิ่มเติมกู้ภัยบางโพ016ตะปูน014นำผู้บาดเจ็บว10รพวชิระเบื้องต้นเป็น ชายแก้ไขเบื้องต้นเป็นหญิงหนึ่งรายเปลี่ยนหญิงหนึ่งรายอีกรายเปลี่ยนใจไม่ไปรพ
หนึ่งคนนี้นำส่งที่โรงพยาบาลวชิระถูกต้อง
ถูกต้องเปลี่ยนเป็นหญิงหนึ่งคน อีกคนเจ็บอีกคนนึงก็เป็นแฟนเปลี่ยนมาดูแฟนแต่ว่าเปลี่ยนใจจากไปรพแล้วไม่ไปรพเปลี่ยน
จะไปหรือไม่ไปเอาชัวร์ๆเลยไปรอพอกี่คน
ไปคนเดียวเปลี่ยนหญิงหนึ่งรายว10วชิระ หญิงหนึ่งรายว10วชิระหญิงคนเดียวเปลี่ยนคนเดียว
ใกล้เคียงตลาดบางซ่อน ยืนยันผู้บาดเจ็บ หนึ่งคนเป็นหญิงนำว10 โรงพยาบาล
อะไรนะ
แจ้งใช้ชื่อแอดวาน
วชิระอีกหนึ่งคนเป็นชายไม่ประสงค์รอพอ
อ๋อ
0156
คืออันนี้รถเก๋งใช่ไหมพี่
ไม่รู้ก็เก็บว8ไม่ทัน
มันก็บอกว่ารถเก๋งมาแรงอะไม่เบรก